เอา คลิปต่อมาเด้อพี่น้อง คลิปต่อมาต่อเนื่องมาอีก ช่วงนี้เฮาสิ <coughs> ลงให้พี่น้องเบิ่งแค่มื้อละคลิปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคันผู้เพิ่นเฮ็ดตาม ย้านเพิ่นตามบ่ทัน ก็เลยลงให้เบิ่งมื้อละคลิปซะก่อน ตามที่จริงเฮาก็เฮ็ดไปก็ได้มื้อละหลายคลิปอยู่ดอก คันสิลงก็ได้มื้อละสองคลิปคือเก่าก็ได้ แต่ว่าเฮาย้านพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นสิตามบ่ทัน นี่ล่ะ ปอกห้าเฮาก็สานขึ้นมาได้ขนาดนี้ล่ะซะก่อน ของหน่วยนี้นี่ อาจสิเป็นของทรงสูงจักหน่อยพี่น้อง <laughs> มันเข้าไวโพด เนี่ย สาเหตุมันก็คือตอกที่เฮาเอามาปุกแจมันเนี่ย ตอกที่เฮาเอามาปุกแจก้นมันเนี่ย กระบะมืดเนี่ย มันแข็ง มันแข็งแล้วมันบ่สมดุลกับอันตอกซั่งปานใด ตอกซั่งอ่อน ตอกซั่งเลาะแจมันเนี่ยมันอ่อน มันก็เลยเฮ็ดให้บีบตอกนี่เข้าเร็ว มันเข้าเร็ว มันก็เลยสิเป็นทรงนี่ เฮาก็พยายามดันมันออก นี่เด้ มันก็เป็น มันสิบ่เลิง ตามที่จริงมันต้องขึ้นมาพี้ ขึ้นมาพี้แล้วจะค่อยโค้งเข้า อันนี้ นี่ มันเข้าไปแล้วบังคับมันออก มันก็เลยออกมาซี้นะ แต่ที่จริงมันต้องโค้งพี้ มันจะค่อยสิได้ทรงมัน เอา กะอย่ามัน เอาทรงมันสิเป็นจั่งใดกะอย่า แต่ว่าเฮาเอาทั้งวิธีสานที่ถืก เอาแค่สานเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ซะก่อนเนาะ เรื่องทรงจั่งค่อยแก้ไขได้ มันบ่ตายตัวจักเทื่อดอกทรงมัน มันก็เป็นซี้ล่ะ ไปเรื่อยๆ สานอยู่บ่เซาก็บ่ได้คือเก่าจักเทื่อดอก ทรงของก็ได้ เอา บัดนี้เริ่มสานต่อก็มาต่อตอกพี่น้อง วิธีต่อตอกเด้อ ต่อตอกนี่ สมมุติว่ามัน ตัวนี้มันหมด เฮาสิมาต่อพี้บ่ได้เด้ มันสิบ่อยู่พี่น้อง มันสิบ่แน่น มันสิบ่อยู่ ตอกสิหลุด เฮาต้องปล่อยมันมาเป็นเส้นสุดท้าย เส้นพร้อมเดิน เนี่ย ตอกเหลือส่ำนี้เสียดายตอกสิสานไปอีกนะ เราค่อยมาต่อพี้ มันได้อยู่ แต่ว่าคันมันถึง มันสิบ่ถึง เอาไว้ให้มันนั่นก็เริ่มต่อ เริ่มต่อท้ายตลอด ต่อตอกนี่ต่อท้ายตลอด ตัดออก ตัดออกแล้วก็เสียบเส้นใหม่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม ก็ข้ามสามคือเก่านี่ล่ะ ข้ามสามก็ลอดสอง ข้ามสามลอดสองมาเป็นเส้นทางกลาง ลงมาเป็นเส้นทางกลาง ระหว่างนี่ หนึ่ง สอง มันสิมาเป็นเส้นนี้ ทั้งอยู่สอง อยู่หน้าสอง อยู่หลังสองกันไว้ แต่ว่าบัดนี้เอาเกี่ยวลงมาทางพี้ บัดนี้เดินอีกก้าวต่อไป ก้าวต่อไปออกมาพี้ก็เกี่ยวนี้ก็เอาลงทางหน้าเส้นนี้ เส้นนี้ออกมา เส้นนี้เข้าไป ระหว่างห่างนี่ จากนี้มาหาเส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ รอบนี้ รอบนี้จั่งซี้ คันเฮามักถี่ก็จัดเข้าอีกก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าคันเฮามักห่างก็ เฮาก็แยกออกไปอีก ยืดออกไปอีกได้ แต่ว่าคันแล้วแต่เฮามัก มักสั้น มักยาว มักห่าง มักถี่ก็เลือกเอา ก็ต่อตอกอีกคือเก่า ข้ามสาม ลอดสอง มาเป็นเส้นกลางคือเก่า เป็นเส้นกลาง แล้วก็สิมาข้ามสามอีก ออกมานี่เราก็สิข้ามสามอีก ก็สิมาลงเส้นทางหน้า มักห่างมักถี่ก็จัดเอา เส้นต่อมาก็ต่ออีกคือเก่า หักออกเลย หักแล้วก็เส้นใหม่มาเสียบใส่เลย ลอดเข้าไป เต็งกันไว้ บางเทื่อมันก็เต็งบ่อยู่ มันก็ปิ้น <laughs> แต่ว่าคันมัน แนวมันตอกเฮามันออกกลมๆ จักหน่อย มันบ่ค่อยเต็งอยู่ดอกพี่น้อง ก็อย่ามัน แต่ว่าเฮาก็ตัดส้นมันไว้สั้นๆ นี่ คันมันเต็งได้มันก็สิบ่เห็น เก็บรายละเอียด มันสิบ่เห็น มันก็สินั่นอยู่ แต่ว่าคันบางเทื่อก็ส่วนใหญ่มันก็สิพ้นอยู่ ก็เฮ็ดให้เฮาเห็นส้นมันอยู่ มันก็บ่งาม มันบ่มีเป็นอิหยังดอก แต่ว่ามันหัง เฮาเหลียวเห็นส้นมันแล้วมันบ่งามจั่งซี้ ต่อเส้นนี้อีกนะ ต่อพร้อมกันห้าเส้น เพราะว่าตอกชุดเดียวกัน ตอกชุดเดียวกัน มันก็ได้ต่อพร้อมกัน อันนี้เส้นนี้มันจะเป็นเส้นสั้นอีกเส้นหนึ่ง เพราะว่าเฮาอันนั้นแล้วมันหักข้อพอดี เวลาเฮาเหลาแล้วมันหักข้อพอดี หักข้อเส้นเดียวมันก็เลยกลายเป็นสองเส้นบัดนี้ ได้เป็นเส้นสั้น กลับมาเป็นเส้นที่สอง กลับมาเป็นเส้นกลาง มาเป็นเส้นกลางก็เดินต่ออีกสาม ข้ามสามลอดสองก็สิมาลงฮูเก่านี้ มันสิมาขัดกันอยู่นี่ มันสิแน่นนำจั่งซี้แหละเนี่ย มันขัดกัน มันข้ามหลายก็จริง แต่ว่าเวลามันลงแล้วมันมาขัดกันจ่อๆ เนี่ย มันสิเฮ็ดให้เม็ดตอกเฮาแน่น ต่ออีกเส้นหนึ่ง เป็นเส้นสุดท้าย ต่อแต่ละเทื่อนี่ต้องห้าเส้นเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอกสานห้าเส้น อ้าว โอเค ตอกชุดนี้รู้สึกว่าเหลาได้พอดี แข็งบ่อ่อนพอดีเลย สมดุลกับตอกซั่ง คันเฮาตอกซั่งกับตอกสานมันแข็งสมดุลกันนี่ เวลาเฮาสานนี่มันสิขัดกันแล้วมันสิแน่นดีเด้พี่น้อง แต่ว่าระวังมันสิ เอ้า มันบ่ถืกตัวนี้ มันจัดบ่เข้า หนึ่ง สอง สาม ไปยกเส้นหนึ่งมันก็บ่เข้าแล้ว นี่มันค่อยสิถืก ไปยกเส้นผิด มันก็เลยบ่เข้า เฮาเหลียวเบิ่งผ่านกล้องแล้วมันอาจสิบ่เห็นถนัด เพราะว่าเฮาตั้งกล้องไว้ทางหน้า เพื่อสิให้พี่น้องเฮาเห็นมุม นี่ละลายปอกหา มันสิขัดกันแบบจั่งซี้ละ ตอกสานเนี่ย มันสิออกกลมๆ จักหน่อย ตอกสานมันน่ะ บ่คือตอกก่อก้น ตอกก่อก้นนี่ต้องแบน แต่ว่าตัวนี้มันออกทรงกลมๆ จักหน่อย มันเป็นตอกหนาๆ จักหน่อยอะนะ เฮาเฮ็ดให้มันหนาๆ จักหน่อย เพื่อหยัง เพื่อให้ตอกมันแข็ง มันแข็ง เวลาเฮาสานแล้วมันก็สิแข็ง จัดก็จัดปึ๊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 ดเข้ามา เฮารู้สึกได้เลยว่ามันแน่นนั่นต่อไป มันสิบ่ค่อยตูด คันตอกอันสานอ่อน เวลาเฮามาสานนี่มันสิตูด มันสิบ่ขัด มันสิบ่แน่นดี เพราะฉะนั้นเฮาก็จึงได้แนะนำว่าให้สานไปแล้วก็เหลาไปนำตอก สานเบิ่งแล้วก็เอา คันมันแข็งมันอ่อนเฮาก็แก้ไขตอกไปนำ สานไปแล้วก็เหลา สานเบิดตอกชุดนี้ก็เหลาชุดใหม่ใส่ไปจั่งซี้นะ คันมันบ่พอดีแล้วมันบ่แน่นหนา หรือมัน เดี๋ยวพี่น้องเฮ็ด พี่น้องก็สิรู้เองดอกว่ามันเป็นจั่งใด คันมันบ่สมดุลกัน เส้นหนึ่งเฮาก็เดินสองก้าว มันสิลงตัวพอดี พอดีเลย คันเฮาเฮ็ดตามที่เฮาอันนั้นน่ะ นี่ละ ไม้ตอกก็ได้ออกกลมๆ จักหน่อยจั่งซี้ละ มันสิแข็งเลยสานละ ตอกซั่งกับตอกอันสานแข็งสมดุลกันนะ คันตอกซั่งอ่อน ตอกสานแข็งก็ ห่วย เวลาเฮาไปงัดไปนั่นก็ดุ้งพุ้นเด้ ไม้ตอกซั่งก็ได้ มันบ่สมดุลกันนะ คันอ่อนก็ให้อ่อนนำกัน คันแข็งก็ให้แข็งนำกัน ให้พอดีกัน แต่ว่าคันตอกซั่งแข็งหลาย เอาตอกสานอ่อนนี่ก็บ่แน่น สานได้อยู่ แต่ว่าสานดีอยู่ แต่ว่าหังบ่แน่น ตูด บ่อันนั้น ตอกมันตูดได้ เดินสองก้าวตลอดเลยพี่น้อง คันเฮาบ่เดินสองก้าวนี่ไปบ่ถืกเด้ มันสิไปบ่ถืก โอ้ ไม่ตกเลย ขัด ตอกก็ขัด เดินมาแล้วก็ต้องไปก้าวที่สอง คันเฮาบ่เดินสองก้าวนี่ เส้นหน้าเดินไปบ่ถืกแล้ว เส้นหลังก็ได้ สานให้เบิ่งช้าๆ สานขึ้นไปอีกจักช่วงระยะหนึ่งก็สิได้เอาเข้า สานไปอีกจักระยะหนึ่งก็สิได้เอาเข้าไว้ บ่เอาเข้าก็ ของมันสิสูง สิบ่ได้คอ <laughs> คันมันบ่ได้คอนี่ก็สิได้ขอบปานกะต่าพุ้นแหละ ปากบ่ได้อะ ว่าพื้นทรงมันนี่มันก็บ่ได้เฮ็ดยากเท่าใดดอก เพราะแต่ว่านี่แหละ <coughs> ตอนก่อก้น ตอนปลุกแจนี่แหละ เฮาเอาเข้าไวหรือเอาเข้าช้าเท่านั้นล่ะ คันเฮาเอาเข้าไวหลายก็ มันเข้าไวคือจั่งซี้ล่ะ บ่ได้เจตนาเอาเข้าไว บ่ได้เจตนาเอาเข้าไวดอก แต่ว่ามันหั้งตอกสานมันแข็ง บ่ได้ ตอกสานบ่พอดีกับตอกซั่ง บ่ได้เอาพร้ามาเหลาใหม่ สานเอาเลย มันก็เลยบีบตอกสาน ตอกซั่งเข้าแข็งหลาย บีบตอกซั่งเข้าก็เลยเฮ็ดให้มันเข้าไว เฮ็ดเข้าไวก็ของก็บ่ทรง ทรงบ่ปุ้งดีปานใด อาจจะเป็นทรงของตัวผู้ไปซี้นะ ของตัวผู้กลมสูง ของตัวแม่นี่ <coughs> ปุ้งต่ำ เพิ่นเอิ้นของตัวแม่ มันสิปุ้ง หน่วยปุ้งๆ ต่ำๆ จักหน่อย แต่ที่จริงมันท่อกันนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็สุดส่ำตอกซั่งเฮาเฮ็ดไว้หั่นล่ะ แต่ว่าเบิ่งทรงมันแล้วมันหัง คันกลมน้อยมันคือสูง ตามที่จริงเฮาก็สานสุดตอกคือเก่าหั่นล่ะ นี่คือของปอกห้าเด้อพี่น้องเด้อ สานลายปอกห้านะ คันพี่น้องอยากสานเป็นก็ลองเฮ็ดลองเบิ่ง ลองเฮ็ดนำไปลองเบิ่ง หาไม้มาเฮ็ดลองเบิ่ง เฮาก็พยายามเฮ็ดให้เบิ่งช้าๆ ปกติเฮาลงคลิปก็มื้อละสองคลิป แต่ว่าช่วงนี้เฮาสิลงให้มื้อละคลิป เพราะว่าย้านพี่น้องติดตามบ่ทัน ติดตามบ่ทันผัดสิบ่เข้าใจ สิเสียขั้นตอน ผู้ที่อยากเฮ็ดเป็นเข้ามาใหม่ แต่ว่าผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็ โอ้ย เพิ่นสานใช้จนพอแฮงแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเฮาเฮ็ดของอันนี้เฮาเฮ็ดมาได้เป็นปีแล้วก็มีพี่น้อง ว่าช่องของเฮาก็เฮ็ดมาก็เข้า 2 ปีละ 2 ปีกว่าละ สิเข้าปีที่ 3 แล้วพี่น้อง อันสิเข้าปีที่ 3 สิเต็มละ เดือนมกราปี 67 นี่ก็เต็ม 3 ปีละ ช่องเฮาก็ได้ แต่ว่าก็บ่ใหญ่ไปหน้ามาหลังดอก <laughs> ก็เป็นช่องน้อยๆ คือเก่านี่ล่ะ มีคนเบิ่งบ่หลาย คนเบิ่งก็หลักพัน หลักร้อย อาจสิเป็นเพราะว่ามัน สายที่เฮาเฮ็ดนี่ คอนเทนต์ที่เฮานำเสนอนี่ คนอาจสิบ่มีผู้เบิ่งหลาย บ่มีผู้มักหลาย บ่คือสายบันเทิงหรือสายอันแนวอื่น นี่ สานออกมาก็สิประมาณนี้ นี่ เวลามันเข้าแล้วเฮาสิมาบังคับมันออกอะ มันก็เลย นี่ แจมันสิบ่งาม ปกติมันต้องเริ่มๆ มาพี้ เริ่มๆ มาพี้ อันนี้รถเป็น นี่ งานอยู่นี่ แอนๆ คล้ายๆ ดังกระต่ายนะ เป็นคล้ายๆ ดังกระต่าย คันแม่นมันดังตู้กว่านี้นี่ มันสิคือดังกระต่ายคัก สำหรับผู้เข้ามาใหม่ก็ฝากด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน ผู้มักจักมักสานก็ได้ คันคนมักจักมักสานก็ได้ อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กำลังใจกับผู้เฮ็ด แล้วก็กดแชร์ให้ผู้อื่นเห็นนำ เพื่อว่ายังมีผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสาน แต่ยังบ่ทันเข้ามาพ้อช่องเฮา แล้วก็กดติดตามไว้ เพื่อคลิปใหม่ๆ ต่อไป ออกมาพี่น้องก็สิได้เห็น สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่งสาระตอนที่ต่อตอก คันตอกเบิดเฮาสิต่อจั่งใด ตอกเบิดเฮาก็ต้องต่อเส้นหลังสุดก่อน เฮาต่อเส้นหลังสุดไปเรื่อยๆ เนี่ย เส้นหลังเนี่ย เฮาเตรียมสิเดินตอก เฮาก็มาต่อ เส้นนี้สิเดินเส้นนี้ เฮาก็ต่อไปเรื่อยๆ วิธีต่อตอกอะ สิไปต่อตอนนี้ถิ่มไว้สิบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันสิหลุดออก สมมุติว่ามันหมดอยู่นี่ สิมาต่ออยู่นี่ก่อนบ่ได้ ต้องสานไปซะก่อน แล้วพอต่อทางหลังก็คือจั่งมาต่อทางหลัง มันสิแน่น เวลาเฮาต่อเสียบตอกต่อเข้าไป มันสิแน่นพอดีเลย มันสิอยู่โตพอดี สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็คอยติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามของเฮา สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ